วันนี้เราจะมาผัดขิงทานกันนะครับวันนี้เสนอเป็นไก่ผัดขิงนะครับหลายท่านก็คงเคยทำเมนูนี้ทานแล้วนะครับผมแต่ว่าผัดอย่างไรล่ะจะให้อร่อยแล้วก็สีสันออกมาน่าทานแบบนี้นะครับผมเป็นเมนูแบบง่ายๆนะครับผมเหมาะสำหรับท่านที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับทำง่ายแล้วก็อร่อยได้ประโยชน์ด้วยนะครับผมผัดออกมาแล้วก็จะน่าทานแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนผัดอย่างละเอียดกันเลยนะครับ สวัสดีครับครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับวันนี้ผมจะมาชวนทุกท่านทำเมนูง่ายๆกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะทำเป็นเมนูอกไก่ผัดขิงนะครับผมเป็นเมนูง่ายแล้วก็อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับผมวันนี้ผมใช้เป็นอกไก่นะครับวันนี้ผมไม่ใช้หมูนะครับใช้เป็นอกไก่สองหน้าอกนะครับแล้วก็จะมีขิงซอยเห็ดหูหนู แล้วก็มีพริกแดงจินดาแล้วก็มีพริกชี้ฟ้าเขียวนะครับผมใส่ลงไปด้วยเพื่อเพิ่มสีสันให้จานนี้นะครับผักทุกอย่างนะครับรวมทั้งอกไก่เราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับก่อนที่จะมาปรุงอาหารนะครับ สำหรับพริกนะครับเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเฉลียงแบบนี้นะครับเวลาผัดออกมาจะได้น่าทานนะครับ เห็ดหูหนูครับช่วงโคนของเห็ดนะครับเราไม่เอานะครับตัดทิ้งออกไปเลยนะครับ คราวนี้เราก็มาดูไก่นะครับ หนังเราเอาออกนะครับไม่เอานะครับ เอาเฉพาะเนื้อช่วงหน้าอกเท่านั้นนะครับผมเนื้อช่วงหน้าอกนะครับเราก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับเป็นชิ้นลูกเต๋าพอดีคำนะครับ ต่อไปก็มาหั่นซอยกระเทียมนะครับเมื่อสักครู่ผมลืมแนะนำนะครับไม่รู้ว่าลืมไปได้ไงนะครับถ้าขาดกระเทียมไปนี่ไม่อร่อยเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มผัดขิงกันเลยครับเริ่มด้วยน้ำมันพืชนะครับใส่เล็กน้อยก็พอนะครับผมไม่ต้องใส่มากนะครับ ต่อไปใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับ คราวนี้ก็ใส่ขิงลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหูหนูนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ ต่อไปก็มาใส่เครื่องปรุงนะครับ อันดับแรกก็ใส่ซอสน้ำมันหอยนะครับ หรือว่าซอสหอยนางรมนะครับผม ก็ใส่ ตามความชอบนะครับผม ผมใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ คราวนี้เราก็มาใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ วันนี้ผมใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปได้เลยครับ แล้วผมก็จะใส่ซีอิ๊วหวานนะครับ หรือว่าซีอิ๊วดำก็ได้นะครับผมจะทำให้สีสันของไก่ผัดขิงของเราในวันนี้นะครับ มีสีที่เข้มขึ้น จะทำให้น่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ใช้เวลาผัดสักพักหนึ่งนะครับ เนื้อไก่ก็สุกแล้วนะครับผม คราวนี้เราก็จะมาใส่ น้ำตาลทรายขาวนะครับ ตัดหวานนิดนึงนะครับ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม ผงนัวจะใส่ด้วยก็ได้นะครับ ถ้าใครทานก็ใส่นะครับ ถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่เครื่องปรุงครบแล้วนะครับ เราก็ชิมก่อนนะครับ ว่าขาดรสใดไปก็เพิ่มตามความชอบนะครับ ต่อไปเราก็ปิดท้ายด้วยพริกนะครับ ผมพริกหั่นซอยนะครับ สีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับ เพื่อให้จานนี้น่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับ พอเราใส่พริกหั่นซอยลงไปเราก็ปิดไฟดับแก๊สได้เลยนะครับผมไม่ต้องเปิดไฟแล้วนะครับเดี๋ยวพริกของเราจะสีไม่สดไม่กรอบไม่สวยไม่น่าทานนะครับ เนี่ยครับน่าทานมากๆนะครับผมหอมเชียวนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วต้องขอข้าวสวยร้อนๆสักหนึ่งจานนะครับ เราก็มาตักใส่จานกันเลยครับ เนี่ยครับข้อดีของการทำอาหารทานเองที่บ้านนะครับก็จะได้ทานอาหารที่สดๆใหม่ๆร้อนๆนะครับปรุงร้อนๆเนี่ย กินกับข้าวสวยร้อนๆจะอร่อยมากๆนะครับถ้าเราไปซื้อแบบถุง นะครับตามร้านข้าวแกงต่างๆนะครับผัดขิงเนี่ย สังเกตไหมครับทานแล้วจะ จืดชืดไม่อร่อยนะครับสู้เราผัดเองที่บ้านไม่ได้พร้อมทานแล้วนะครับไก่ผัดขิงของเราในวันนี้นะครับก็เป็นเมนูที่ง่ายแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ทานของที่มีประโยชน์ทานของที่ร้อนๆกันนะครับก็ทำทานเองที่บ้านจะได้ทานของที่ร้อนๆมีประโยชน์นะครับสำหรับเมนูไก่ผัดขิงเนี่ยผมว่าหลายท่านก็คงเคยทำทานกันบ่อยนะครับแต่ก็อาจจะแตกต่างกันตรงที่การปรุงรสชาตินะครับอาจจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับถ้ามีอะไรก็แสดงความคิดเห็นด้านล่างได้นะครับ ชมคลิปจบแล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ